สวัสดีครับ โอ้ งัวงามเนาะ <laughs> มีงัวจักตัวครับอ้าย ตอนนี้
นี่ประมาณ 15 ตัวครับ
ซื้อมาใหม่กะ
ซื้อมาใหม่ห้า
ห้าตัว โอ้ มีพ่อพันธุ์ประจำคอกนำเนาะครับเนาะ
พ่อพันธุ์ แต่บ่ทันผสม
เป็น
เป็นพ่อพันธุ์
แต่ว่าอนาคต
พ่อพันธุ์ในลูกคอก
เป็นลูกพ่อใดครับ
ฮิวโก้
ฮิวโก้ โอ้ เนื้อหนังดีแท้ เปิดราคาบ่ครับ เผื่อพี่น้องเกษตรกรสนใจ
ตอนนี้
แต่ราคาได้ก็ได้บ่
ราคาได้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้อยากไว้เป็นพ่อพันธุ์
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
ไว้พ่อพันธุ์
เบิ่งลูกจักชุดก่อนเนาะครับเนาะ
ผสมในคอก
โอ้ ลองเบิ่ง แต่ว่าบ้านนี้
ราคาสมกับมันหลายกว่า ได้งัวเป็นสองตัวสามตัวค่าสม
ครับ เอาตัวนี้ละไว้เลี้ยง <laughs> เลี้ยงในคอก โอ้ เล่นบ้องก็เป็นแล้ว
คือว่าก็มีตัวนี้แหละ
สีสัน
ทรง
มันทรงลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
ตอบโจทย์อยู่ เนี่ย
ตัวนี้เป็นแม่เพิ่นครับ แม่ ถือว่างามดี
โอ้ ตายแบบนี้
จักสี่ห้าตัวเนาะ ตัวแม่เนาะ
โอ้ ตอบโจทย์นี่
ต้องสมไว้อีกแม่โค้งใหญ่ๆ ผมแนะนำอยู่
แม่ให้ลูกดี
ไปเบิ่งงัวตัวคุณก่อนนะนี่
โอ้
นี่ก็ลูก KF31 ครับ <laughs> หูหน้าสั่นๆ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันเซาหลี่ครับ น่าจะเป็นแองกัส แองกัส แองกัสใส่พ่อบราห์มันครับ ใส่บักฮิวโก้ไว้ เพิ่นว่าได้ลูกตัวแม่ มาชมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ผ่านบ่พ่อ แองกัสมาใส่บราห์มัน
ผ่านอยู่
กระดูก
เออ เนี่ยมันผ่านอยู่
เนี่ยเวท
เอาไปดีใจแม่
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะ
เออ ถ่ายแล้ว
โอ้ย
ใส่ละอันแม่มัน
ได้
ลูกของมันผ่านอยู่
จักหน่อยมันก็ออกสีดำ
บ่ดำเลยเว้ย
มันสิออกสีคือแม่มันล่ะ
หัวมันนี่ล่ะ หัวมัน
ลายไปเรื่อย ใหญ่มาก
นี่เป็น
หัวมันนี่ล่ะโลด
นี่เป็นลูกฮิวโก้นะครับ นี่แม่เป็นอีน้อยๆ ข้างหลัง
หนังย่านตับตาเป็นอย่างโอ้ย
หัวมันสีใหญ่มาก มันสีจางไปเรื่อย
ให้ลูกดีแฮง
โอ้โห สูง
โอ้ เป็นทรงหลังตรงเลยเนาะ
ทรงแม่ด้วยหลังตรงคือแม่
แม่น้อยๆ หนึ่งให้สมตอน
อีกปีหนึ่งก็ว่าถ่วมแม่มันได้วันนี้
ใหญ่กว่าแม่
ปีกว่า
โอ้ย อีกปีหนึ่งปีกว่ามันถ่วมแม่เลยนะครับ
แล้วสูบทศพลมาทศพลมันลูกอ่ะ
ได้จักตัวทศพล
นี่
โอ้ตัวนี้เนาะ
เออ
ถ้าเบิ่งลูกมัน
นี่ทศพล
มันไม่ได้เห็นเห็นตัวส่งลูกงูเลย
เอ้าที่อีนั่นขายบ่
อีไร
อีเอ็นดำๆมันอีลูกอีนี่อีลูกอีนี่
นี่เด้ อยู่ฝุ่น
พูด
โอ้
ดูบัก68นี่ เชื่อที่ล่ะ
เฮ้นี่ครับฮิวโก้ตัวน้อยๆแม่เองกัด
แม่หน่อยๆก็
พาเราเบิ่ง
อ่า
หา
นอนเจาะมันบ่ก็คือเปื่อยข้างหลังอ่ะ
แม่นแม่นอนจอ
ไหน
โอ้เอาอันใส่เด้อ
ลงหีมัน
ใส่แล้วบ่
เอาหยัง
เจ้าเป่าเอาบ่
เอายาที่ใส่กับให้เพิ่นใส่ให้
เออ โอ้ได้อยู่ดอก
เพิ่นที่ไทย
ให้ประเทศไทยโลด
เออมันยบแล้ว
นี่มันก็สิดำ
นี่ที่ท่านดีอยู่ที่มันออกมา
มันก็บ่ดำแห้งมันก็สิคือแม่มันนั่นล่ะ
นั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวเราอยู่
จำได้ถือว่าผ่านอยู่มันเป็นงัวไปสาวเนาะ
เป็นแม่พันธุ์
ดำสร้างมัน
มันก็เป็นงัวไปแหลกเว้ย
แม่พันธุ์ในอนาคตเลย
งามงาม
เปลี่ยนส่งมัน
มันเป็นงัวไปแหลกใช่ไหมถือว่า
ส่งให้อยู่
ลูกแม่เหล็กเด้นี่ สม
ขนาดลูกขนาดงัวไปสาวเนาะ
ปานนี้เฮาสิสมตัวใดบาดนี้คิดว่าสิเอาบามันใส่คือเก่าบ่
มันขึ้นซะก่อน บามันได้ก็มันขึ้นซะก่อน
KF
บ่เอาดอก31ใส่
<laughs> มันบ่เข้ากันเนาะเลือดมันบ่เข้านะ
สายเดือดก็นะ
ผมมาหลายตัวหรือบ่ผ่าน
สายเดือดก็นะพระก็นะพา
ไปเฮ็ดกับตะแกทศพลนั่นโอ้ยผ่านเพิ่นว่า
หาเดือนมันออกให้ส่งลูกเนี้ย
นี่เต็มจอยของเราเนาะ
เออเราปล่อยโพดนี่แม่
นี่ตัวนี้ใส่ทศพลนะครับ
ตัวไหน
ถ้าเบิ่งลูกนี่สิออกเดือนใด
แม่นี่บ่
ครับ
ทศพลมานี่
ทศพลเพิ่นว่า
ทศพล
จังไดอันประวัติส่งลูกงาม
อันทศพล มันก็ให้ลูกงามนะครับแล้วแต่ผู้เพียรนำ
ส่งลูก
แล้วก็
ไทย
ตอนนั้นลูกเขาเท่าใดครับท่วมโตบ่
โอ้โห ง้อซื้อมา55,000พุ่นได้แม่
โอ้ตาหักดีเนาะงัวน้อยตัวนี้
แม่นี่ว่าโครงสร้างให้
ล้างตรงดี
ผมกับแม่ขนาดงัวลูกแรก
จำดูๆเด้ออย่าไปจับหัวมันเด้อมันสิดื้อ
อย่างนั้น
<laughs> จับแต่ทางล่างมันเด้อ
แต่อย่าดูหัวมันพ่อ
เอาไม้เคลียร์ทางล่างมันให้มัน
เพื่อจากหัว
ดูหัวดื้อนะ
พ่อพันธุ์ก็เริ่มฝึกแล้วเด้อครับ
บ่
ฝึกเคลียร์มันจึงบ่แขะ ไม้ซื้อไม้เคลียร์มา
มันสิแค่หยังก็ไปฮอดมันยืนเฉยแต่มันสิโค้มคนติ
หัวผมนี่
ไม่เคลียร์บ่เคลียร์หรอกอย่างแต่มันมึนปวดอย่างมันมึน
อย่ามันเดือ
ไปจับหัวนี่มึนเด้งัว
พวกของพวก
อย่าไปดูหัวมันก็พอ
อย่างแต่บ่ของ
เห็นบ่งัวผมแล่นใส่อย่างเดียว
เมื่อไรได้ดู
ไผก็หยอกแต่หัวมันเว้ย
ไปดูหัวนี่เป็นนะ
โอ้มันแล่นใส่เลยติล่ะ ฉีดวัคซีนลำปีแล้วบ่ครับ
บ่
มีอยู่เด้
ร้อนสิมันเป็นในที่โทรหา
มันเริ่มเป็นแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ปลายฝน
ผิวมันสิบ่งามเด้
ว่าได้ยิน
หอดปลายฝนว่ารุ่นนี้มันเสียเท่าไหร่แล้วอย่างมัน
ไผนอว่างัวเป็น
มันหน่อย
ยังหน่อยอยู่
ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็ฉีดแล้วครับ
เดี๋ยวได้ถ้า10กว่ามื้อเท่านั้น
บ่
ต้นเดือนนี้
อ๋อ10กว่ามื้อเท่านั้น
มันออกมา
เอา
ออกมาตั้งคนเดือนนี้เนาะ
งัวผมเป็น10 มื้อตายตัว
นิ้ว
ลำปี
แม่นแล้วแต่แนวเป็นบ่เบิ่ง
โอ้ยบ่ได้เบิ่งเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าเบิ่ง
ตายแล้วไปยังดี
นี่เป็นตุ้มนึงเขาเอาน้ำมันมาหนวดมันลงละเศร้าละ มันเขียวๆ
ฮิวโก้
จับมันขุนอยู่
มันเขียวหนวดไข่อยู่
ข้างล่างเลี้ยงปลาบ่ครับ
เลี้ยงปลา
ถ่ายลง YouTube เลยนี่
เดี๋ยวไปหาถ่ายอยู่ใกล้
ถ่ายอันเนี้ย
ตายทุกอย่างเจ้าไหนเป็นเงินเบิดนะตายเนาะ
แต่ว่าในฟีดผมบ่เฮ็ดเด้ผม
ได้เขากินเขาไป
ในฟีดผมบ่เฮ็ดเด้
หาพักเขายังเป็นเงินเนาะ
บ่มีเวลา ของพี่มากผมบ่ได้เฮ็ด จังไดก็ออกสีดำดำดำ
บ่ดำหรอก
ตัวสีดำเลยมันเข้มแล้วนี่
อยู่หัวมันนั่นน่ะสีหัวมันน่ะ
โอ้อันลูกอีนี่ตอนแรกมันออกสีดำเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้มันก็คนละแบบเนาะ
มันคนละ
มันสิเป็น ให้กินยาเบิดแล้วครับมื้อนี้
ไปกินแล้ว
กินจนโอ้ยนะ
เลี้ยงได้หลายโลดมีผู้มาเลี้ยงนำแล้ว
โอ้นี้เกี่ยวหญ้าสิเป็นลม
หา
แต่ว่าเล่นซ้ายนี่ดีเด้อเดี๋ยวนี้
บ่มี
มันบ่ค่อย
อัน
ไปบอลบางหันบ่มี
ขายง่ายเขาอ่ะ
มันแม่นมันกับราคามันก็สูง
ก็บอกว่าตลาดกำลังต้องการ
เขาต้องการอยู่ทางศรีสะเกษนะ
กำลังต้องการมันบ่ค่อย
มันสูงอยู่
มันอยู่เขตเฮาบ่ทันมีเลยมีแต่เขตทั้ง
แต่ว่าเขาสม เขาบ่ต้องไปพาเราถ้ามันมาเซลลีกับเซลลีไปเลยนะ
บ่
สั่งกิโล
ถ้าเอาเองกาดมาใส่ก็ไข่อยู่
หมู่นี่มันส่งมา
เออเอาแต่สายอันพวกแองกัส
หมู่เขาเขาฟาร์มคนส่งเนื้อให้เขาดี
ผม
บ่สิสม
เขาแต่เนื้อมัน
ว่าเอาแองกัสเด้อต่อไปลองเบิ่ง
เองกาดลองเบิ่งอยู่
สลับ บามันลองเบิ่งนะเปรียบเทียบบัดนี้
สลับไป
เอาแกงการใส่บ่
ตัวไหนสิไปกว่ากัน
เปรียบเทียบเบิ่ง
แม่นตัวไหนสิไป
ให้มันได้
เที่ยวนาเที่ยวเองกาดใส่ มันสม
ต้อง ใช้แองกัสเบิดเลยสีดำพวกนี้
มันสิมาทางไหน
ผมว่าเลือดมันสิเข้ากันดีกว่าไปเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ เลือดมันสูงอยู่แล้ว
ตอนแม่มันให้อยู่แม่
ราคามันสูงแฮงว่าสูง
แม่นี่
เดี๋ยวไปถามหมู
ว่า
ใส่ขี้พกแปดบ่เข้าเลยแม่นี่
ไปเบิ่งกัน
บ่ผ่านเลย
มันน่าสิเอาอากาศใส่
เวลาขายเอาสั่งกิโลง่ายเป็นหยังโลละจักบาท
บ่สั่งก็ว่าขายไปยังอี50,000กว่าเขาให้ปรับบ่ได้แม่
ขายง่ายเนาะ
นี่
ไปเบิ่งบอลมื้อนั้น
หายากเนาะ
ซ้ำนี่เขาว่า55,000บ่ทอแม่นี่ซ้ำ
40,000 47,000 นุ่มมันท่านมีอยู่เนาะ
โอ้
เขาก็ยังซื้อกันอยู่ฮะ
47,000 ยังได้สาวอยู่
น้อยๆ
แต่ว่าทางบ่มีแล้วแต่ว่าแถวสีเกตแถว
เออน้อยๆ 47,000เนาะ
นี่ท่อแม่นี่
สีเกียรติหลายเนาะ
แล้วมันก็ซื้อกัน55,000 บ่ทอแม่นี่ซ้ำ
บอลนั่น มาตัวสองตัวเนาะ บอลนั่น
แถวผมเขากำลังเฮ็ด
มาสองตัว